ของที่แฟนให้มาเหมือนกันครับ เป็นมอลลี่กันดั้ม วันนี้ เรามี แต่ของดีๆ เพราะ ดีมูดัมโบมีเลย เดี๋ยวหยิบให้นะครับหยิบให้ได้เลยด้วยเพราะมันอยู่แถวนี้
เอาบู MAK ก่อนดิพี่พีทเหลือ 49
บู MBK ดี
ราคาเท่าช็อป
นี่ใคร จะเอานะเหลือตัวเดียวเท่านั้น
เอาบอกมา บอกหนูก่อนหนูจะเปลี่ยน
นี่
มองไม่เห็น
609เรามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ
มีทั้ง3ตัวเอาอะไรมามีตัวเดียว
เรามี3ตัวแต่เราจะบอกว่าเรามีตัวเดียวนะครับ
2,590ไม่ขายเอามา 2,400 2,450 บาท
2,450 บาทน่ารักมากนะมันเป็นดีมู ที่ใส่ชุดดัมโบ้แล้วเข้าใจว่าไม่มีแล้วใครจะเอา 2,450 บาท B609 นะครับ B boy 609หา ได้ภรรยาให้มาครับใช่แล้วถูกต้อง ใครอยากได้ มากะลองก็มีแพนด้ายักษ์มี แพนด้ายักษ์มี
ของผมเอง ว่า
เหลืออีกตัวหนึ่ง
รถตัวสุดท้ายนะครับดัมโบ้เหลือตัวสุดท้าย 2,490 นะใครจะเอาได้นะครับได้นะ ยังได้อยู่ ตัวสุดท้ายนะครับ
อ่ะ ซีเคทหมุมไปไหนละ
B609 หมดแล้วค่ะ
คุณบุ๋มซีเคทบูผมไปไหนละ
B609 หมดแล้ว
B609 หมดแล้ว
เนาะ
มากระลองหน่อยค่ะลูกสาวอยากได้รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่เห็นแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยทำราคาให้รอช่วงค่ำค่ะ
เขาบอก เขามีบูแม็ก ก็คือบูที่เป็นหุ่นยนต์ซึ่งน่ารักมากน่ารักมากนะครับ ปกติ มันหาไม่ง่ายแล้วนะแล้วราคาวันนี้เข้าใจว่าดีมากด้วยดีเข้าครั้งที่แล้วเลย
เอ๊ะบูนะ ซีเคทผมไม่เห็น
550เท่านั้นบูแม็กคือเป็นบูของ How to Work นะครับเป็นล็อตแรกๆเลยที่ทำออกมาแล้วของเริ่ม จริงๆมันหมดไปแล้วล่ะเนี่ยเหรอมันเป็น Pop Mart แรกๆข้างในมันก็จะมีบูอยู่ซึ่งน่ารักมาก ขายแค่550นะครับ550นะ รหัสคือ CCAT 328นะสุ่มละ550ราคาดีมากนะไปเช็คได้เลยครับข้างในเนี่ยน่ารักทุกตัวนะ
ราคาเท่าช็อปอะ
ราคาเท่าช็อปราคาป้ายเลยไม่ได้บวกเลยครับแล้วในช็อปไม่มีแล้วด้วยบู้ที่อยู่ในหุ่นยนต์อย่างนี้ มันเป็นบู้ที่ทำให้มีความคิดจะเก็บบู้อะตั้งแต่แรกๆเลยนะเพราะว่าน้องน่ารักมากดูจิ เป็นนี้นะครับ
กระเป๋าบู้ทรงหมวก มี
ใครจะเอา C 328นะ C 328นะครับมีแค่45ตัวขายแค่550คราวที่แล้วอ่ะเรามาขายกันตั้งแต่690เนาะ วันนี้ราคาดีเพราะมันเป็นล็อตสุดท้ายที่มีเหลืออยู่ C 328นะครับ C 328ใช่ชอบเสื้อแต่ไม่มีขายนะสิ C 328นะครับ เหลือแค่37ตัวนะตอนนี้ค่าส่ง50บาทเหมานะครับ
กำไรมันบล็อกหนึ่งกี่อันวะ
จะหมดแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น แต่น่ารักมากนะใครได้ไปนี่คือราคาป้ายเลยนะไม่ได้บวกเลยครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าบูแม็กหายากแล้วนะน่ารักทุกตัว วันนี้ขายแค่550นะครับ550บูแม็กปกติครับที่แล้วขาย690อันนี้แฟนบูแม็ก มันเป็นบูอยู่ในหุ่นยนต์นะ แต่น่ารักมากจะหมดแล้ว C 328นะครับ C 328ยังไม่ได้อ่านเม้นต์นะเดี๋ยวนี่น่ารักทุกตัวนะจริงๆครับใครแฟนพันธุ์แท้บูอะอ c เซสซอรี่เยอะด้วย อย่างตัวเนี้ย ให้มาทั้งดาบให้มาทั้งหน้ากากเลย มันมีหน้ากากทุกตัวนะครับ แล้วงานดี C 328นะ550ต่อสุ่มนะครับ550ต่อสุ่มนะตัวนี้น่ารักสุดจริงๆ C 328จะหมดแล้วนะครับเสื้อไม่มีแล้วเสื้อตัวนี้ไม่มีแล้วคายเบบี้ที่ใส่อยู่ครับ มีมอนชิแต่ต้องรอทำรหัสแป๊บหนึ่งวันนี้จะอยู่ตั้งแต่ตอนนี้จนไปถึงตอนบ่ายเลยนะครับไม่ใช่นี่มันบ่ายจะอยู่ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงตอนเย็นเลยนะครับ จริงน่ารักทุกตัวจริงดูสิ C 328นะ C 328นะครับ
919ก็2.8 9 3 3
ใค รได้ของผิด F ผิดหรือยังไง inbox ไปหลังบ้านไปหาพี่เก่งเลยนะครับ เดี๋ยวพี่เก่งช่วยได้ นี่ C 328เนาะ550น่ารักมากเหลืออีกแค่20ตัวสุดท้ายนะครับเหลืออีกแค่20ตัวสุดท้าย ถ้าสมมติว่าจะ F เนาะอย่าลืมทักข้อความเพจ
พี่พีท
แล้วค่อยพิมพ์รหัส ฮะ โอ้แล้ว
ไหนสลิป อ่ะ
ทุกคน C328 นะ
C328 เหลือ14ตัวสุดท้ายค่ะ
เย็นแล้วเหรอเอาใช่ ค่ะ
วันนี้มีนาฬิกาไหม
มีนาฬิกาเรือนนี้เลยนะครับราคาดีมากแบบที่บอกก็คือเป็นรุ่น limited ชากระปองนะ เหลือแค่ไม่กี่เรือนสุดท้ายแล้วนะครับมันมาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะเพราะว่ามันเป็นรุ่น limited ชากระปองมันคือ DW 6009น่ารักมากนะอันนี้ของตัวเองใส่มาราคาก็พิเศษด้วย ราคา คือให้ไม่เอากำไรอ่ะจริงๆครับราคา
แล้วมันเป็นรหัสของผมเนาะ
รหัสคือพอพาน863นะใครจะเอาตัวนี้นะ DW 6900เนาะน่ารักมากงานจริง DW 6900นะสีส้มนะครับน่ารักมาก
เฟส
รหัสอะไรนะ
แล้ว พอพาน
มันไปเดียอะไรมา
863นะใครจะเอา G-Shock พอพาน863นะมีเรือนนี้เหลือไม่เยอะนะครับ ขายแค่ 2,100 ด้วยนะ ไม่มีที่ไหนขายราคานี้นะพูดจริงๆอันนี้ในห้างมี 4,000 กว่าบาทแล้วก็ถูกๆก็ต้องมี 2,800 อ่ะ นี่ขาย 2,100 ขาย 2,100 เดี๋ยวดูให้ครับ ว่ามีอะไรเหลือ ไอ้นี่เหลือ8ตัวสุดท้ายแล้วนะ C328 นะครับ C328 นะ
ไม่มีแล้วนะราคาเนี้ย
ไม่มีแล้วคือหมายถึงว่าไม่มีของแล้วนะ8ตัวสุดท้ายแล้วมันเหลือมันติดมาคาตันหนึ่งก็เลยเอามาขายให้นะครับแล้วปกติ
เหลือ8ตัวสุดท้าย
ไม่เคยขายราคานี้ด้วยคราวที่แล้วขายราคานี้มันเป็นตัวล็อตเดิมแล้วก็ไม่มีมาเพิ่มแล้วบูมแม็กหายากนะจริงๆครับ
สวยมาก
งานดี C328 นะเหลือ8ตัวสุดท้ายนะ
นาฬิกาหน้าปัดเท่าไหร่คะ
อ๋อ
C328หมด
ไม่มั่นใจแต่ว่ามันเป็นรุ่นฮิต
C328 หมดแล้วค่ะ
จะบอกว่ามันเป็นรุ่นฮิตอ่ะถ้าใครเก็บ G-Shock DW 6009 ก็คือตัวคลาสสิกมันเลยอ่ะน่าจะประมาณ40มิลมั้งครับ ก็ตัวคลาสสิกมันแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวชากระปองนะเป็นตัว limited ราคานี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยพูดจริงๆ 2,100 คราวที่แล้วก็มีคน F ไปเยอะมากพอพาน863นะใครจะเอาพอพาน863นะครับ โอเคบูแม็กหมดเกลี้ยง นี่นะกล่องมันมาเป็น G-Shock นี้เลยนะครับเป็นกาชาปองกาชาปองรูปกาชาปองน่ารักนะ limited ครับในการมีสีเขียวอีกอันหนึ่งแป๊บหนึ่งราคาดีเหมือนกันด้วย 2,001
โอ้ย
เดี๋ยวนะ ราคาดี
คิว
หาไม่เจอ
อะไร
อ๋อเจอแล้ว นี่ มีอันนี้ ราคาเดียวกันนะ2,001เป็นคือชากระปองอะมันออกมาทั้งหมด4สีไอ้3สีครับมัน มีสีแดงสีส้มแล้วก็สีเขียวมะนาวแต่สีเขียวมะนาวเป็น
หน้าตา
DW 5006น่ารักมากเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกันราคามันใกล้เคียงกันประมาณ 2,800 จนถึง 4,200 แล้วแต่ร้านแต่ว่างานดีมากน่ารักมากแล้วมันเป็นรูปกาชาปองอย่างเงี้ยครับ มันเป็นรุ่น limited นะอันเนี้ย2,001ขายเท่ากันราคานี้นะพอพาน864นะใครจะเอาพอพาน864ครับสีเขียวมะนาว พอพาน864น่ารักมากนะจริงๆยังมีจำนวนอยู่ยังพิมพ์ได้ครับ พอพาน864เดี๋ยวของเล่นมาต่อ
ใครจะเอาเป็ด
ใครอยากได้เป็ดขี้เหร่ไหมครับ
V2ราคาดี
ใครอยากได้เป็ดเป็ด เป็ด